เลย ยู จี Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
การจะทำเผ่า วี สี่ ได้เนี่ยเราก็จะต้องหาเฟืองไปสับคันโยกใช่ไหมครับ และแน่นอนว่าเจ้าเฟืองอันเนี้ยมันอยู่ในเกาะลับ ซึ่งการจะหามันเนี่ยก็ยากซะเหลือเกินตัวผมเองนะครับ ลองทุกวิธีเลย ทฤษฎีไหนอะไรแบบไหนเนี่ยลองหมดเลยนะครับ เพราะอยากรู้ว่ามันจะทำได้จริงไหมอะนะ แต่ผลสุดท้ายนะครับ บางวิธีบางทฤษฎีที่เขาบอกมาเนี่ย มันก็ดันใช้ไม่ได้จริงอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์นะครับผมวิธีเจอเกาะลับแบบไม่ยากนะครับ จากจุดที่ผมเนี่ยลองมาแล้วนะครับ และต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้ผมยังไม่ยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะตอนที่ผมเจอเกาะลับเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ว่าเกาะที่ผมยืนอยู่มันคือเกาะลับ จนกระทั่งไปเปิด YouTube เปิดไปดูนู่นนี่นั่น แล้วรู้สึกว่ามันแปลกตาจึงได้รู้ว่าเอ้า เกาะที่ผมอยู่ณตอนนี้มันคือเกาะลับนี่หว่า แต่ ผมก็ไม่เจอพระจันทร์สักดวงเลยนะครับ เลยไม่รู้ว่าการจะสับคันโยกเนี่ย มันต้องใช้พระจันทร์ และเราก็ต้องอยู่ในเกาะลับด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็บอกทีนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเกาะลับในสไตล์และรูปแบบของผมแล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ลองหาด้วยตัวเองมาอย่างหลายวัน และคิดว่าวิธีนี้แหละครับ work แน่ๆ สนใจ Robux ฟรีหรือเปล่า แปดร้อยหนึ่ง Robux วันนี้มีมาแจก เพียงแค่ทำตามกติกาทุกคนได้แน่นอน ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Gaming Go ระบบภารกิจประจำวัน พวกเราสามารถรับเพชร Gaming Go ทุกวันผ่านการทำภารกิจประจำวันได้ เพียงแค่ลงชื่อและเข้าดูคลิปสั้นๆ ก็ได้รับเพชรแล้ว เมื่อสะสมเพชรถึง เก้าร้อยหกสิบ เพชร ก็สามารถแลกเป็น แปดร้อยหนึ่ง Robux ได้ เร็วที่สุดแค่ทำภารกิจ สาม วัน ก็ได้รับ แปดร้อยหนึ่ง Robux แล้ว ทำไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับ Robux เรื่อยๆ กิจกรรมนี้จัดระยะยาวไม่ต้องกลัวสะสมเพชรไม่ทัน ระบบจับคู่เร็วเพียงแค่ ห้า วินาที ก็สามารถหาเพื่อนได้เลย เพราะ Gaming Go เป็น community เกมต่างๆ ที่มีผู้ใช้กว่าแสนคนมาเล่นเกมด้วยกัน
คุณครับเข้ามาเล่นกับผมเลยครับเข้ามาเล่นกับผมหน่อยครับ
และสามารถเร่งความเร็วเกมได้สำหรับใครที่เครื่องช้า เคลียร์ขยะง่ายๆ กดเลือกเกมเพื่อทำให้เกมเร็วขึ้น และเล่นเกมได้แบบไหลลื่นไม่มีสะดุดไปเลย ใครอยากได้ แปดร้อยหนึ่ง Robux ฟรี อยากเล่นเกมลื่นปื๊ดๆ อยากได้ตี้ประจำไปเล่นเกมด้วยกัน รีบไปดาวน์โหลดแอป Gaming Go ที่ Google Play หรือกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปก็ได้ ใช้แล้วชอบอย่าลืมให้ ห้า ดาวด้วยนะโอเค มาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับ กับการหาเกาะลับ ซึ่งในจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นระหว่างกึ่งกลางของเกาะหัวกะโหลก กับเกาะปราสาทนะครับ Castle of Sea มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม และเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเจ้าเกาะลับเนี่ยมันใหญ่นะครับ ฉะนั้นพื้นที่ในการสปอนเนี่ยมันก็เลยเยอะนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองต่อแล้วกัน หวังว่าเจ้าเจ้าทะเลเนี่ยมันจะไม่มาปล่อยพลังใส่ผมนะ เพราะมีคนสู้กับเขาอยู่อ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ ก็คือระหว่างเกาะเต่า กับ เกาะ Castle of Sea นั่นเองนะครับ เกาะปราสาท อ่า ใครจะเรียกว่าอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ ซึ่งเจ้าเกาะเต่าเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันเหมือนจะสปอนอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ คือถ้ามีเรือเร็วมันก็จะดีหน่อยไง ถ้าเราไม่มีเรือเร็วเนี่ยมันก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ใช่เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม รู้สึกมันจะสปอนอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ใช่แล้ว ซึ่งพื้นที่มันกว้างไงครับ การแนะนำของผมเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณว่าให้ขับเรือนะครับผมแบบเนี้ยไปไปมาๆนะครับ ให้อยู่ระหว่างเกาะเต่า เพราะผมเองก็ไม่มั่นใจว่าทุกครั้งที่มันสปอนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปขับเรือใกล้จุดสปอนเกาะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับ อันนี้ความความรู้สึกผมนะ อันนี้ความรู้สึกผมเลย ทีนี้ไปจุดที่สามครับ อย่างที่บอกว่าจุดที่เกาะมันจะสปอนขึ้นมา มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อย่างเกาะอันเนี้ย อ่า ไม่ได้แน่นอนคุณเห็นใช่ไหมครับ ระหว่างกึ่งกลางของมันเนี่ย เล็กนะครับ ฉะนั้นเจ้าเกาะลับเนี่ยไม่สปอนแน่ๆนะครับ ส่วนเกาะที่มันจะสปอนในจุดที่สามนะครับ ก็คือเกาะนี้นะครับผม ผมลืมไปแล้วว่าเกาะข้างหน้ามันชื่ออะไรนะครับ รู้แค่ว่าเจ้าอันนี้มันน่าจะชื่อต้นไม้ใหญ่อะไรสักอย่าง ผมเรียกมันเกาะต้นไม้แล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้ใครเขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมเท่จังอะ น่าจะเป็นช่วงอีเวนต์ใช่ไหมที่ เอ้ย โอ้ย ตกใจนึกว่าอะไร นี่นะครับ เกาะที่สามมันจะอยู่ประมาณนี้เลยครับผม นี่ เกาะที่สามนะครับ อยู่ประมาณนี้เลย เนี่ย อยู่ระหว่างกึ่งกลางของต้นไม้ใหญ่แล้วก็เกาะ น่าจะเกาะเค้กป่ะ ใช่ไหม ลืมจริงๆนะเนี่ย <laughs> มัน มันชื่อเกาะอะไรอ่ะ มันไม่มีบอกชื่อเกาะด้วย แย่จัง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของจุดที่สาม ทีนี้เราไปจุดที่สี่ต่อครับ แถวนี้มันไม่เกิดแน่นอนครับผม เพราะว่ายังไงก็ไม่มีทางเกิด เกาะมันชิดกันเกินนะครับ มันเกิดขึ้นมาไม่ได้เห็นไหม เราจะเห็นได้แล้วว่าพวกเกาะพวกนี้มันชิดกันเกินทำให้เกาะลับมันโผล่ขึ้นมาไม่ได้นะครับผม อ่ะ เราไปจุดที่สี่กันต่อ จุดที่สี่ก็จะเป็นจุดข้างหน้านะครับ ระหว่างเกาะนี้ นะครับผม กับเกาะเต่า อ่า รู้สึกว่าเจ้าเกาะเต่าเนี่ยแทบจะเขาเรียกว่าอะไรครับ น่าจะมีประเด็นเยอะสุดแล้วนะครับ เพราะมันมีโอกาสสปอนมากในระดับหนึ่งเลยนะ ใช่ มีโอกาสสปอนมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เพราะมันค่อนข้างเนี่ย ดู ดูองศามันสิ ใกล้ทั้งเกาะทะเลใช่ไหม อ่า แล้วก็ ไม่ใช่เกาะทะเลสิ เกาะปราสาท เออ แล้วก็ยังใกล้กับเกาะของผมเรียกมันพุดดิ้งแล้วกัน <laughs> ผมลืมชื่อไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม มัน มันใกล้กันมากอะนะครับ คือโอกาสจะโผล่มาเนี่ย มันน่าจะเยอะสุดแล้วถ้าแบ่งแบบสมมุติว่ามีจุด จุดเกิดทั้งสี่ อ่า สักสี่จุดใช่ไหมครับ แบ่งเป็นอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แถบเกาะเต่าเนี่ย น่าจะ กินเรียบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่ในคลิปเนี้ยนะครับผม การที่จะมีเกาะเกิดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เกาะตามที่หาข้อมูลมานะครับ ซึ่งมันอาจจะมี เยอะกว่านั้น อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่จากที่ผมลองเนี่ยหาข้อมูลดูมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับ อ่าโอเค เกาะที่สี่นะครับผม ก็จะเป็นระหว่างอันนี้น่าจะเป็นไฮด้าป่ะ ถ้าจะเป็นเกาะไฮด้านะครับ นี่เกาะที่สี่นะครับ นี่เลยเกาะที่สี่ เกาะไฮด้า ไม่ใช่ไฮด้ากับต้นต้นไม้นะครับผม เพราะว่าระยะของเกาะเนี่ยมันใกล้ใกล้กันเกิน มันต้องห่างกันในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมถึงได้บอกว่าถ้าเรามีเรือเร็วเนี่ยมันก็จะดีนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้เปรียบในเรื่องของการขับเรือหาเกาะ อ่ะใช่เกาะไฮด้าจริงด้วยนะครับ จริงถ้ามีเพื่อนเยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ ในการที่เรานั้นจะไปนั่งหาเกาะเนี่ยเห็นไหม ระหว่างเกาะนี้กับเกาะนี้นะครับ นี่ เห็นไหมพื้นที่มันใหญ่ครับ ใช่แล้ว อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ว่าทุกครั้งที่เกาะ spawn ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่ spawn หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ รู้แค่ว่าเกาะตัวจริงเนี่ยเวลามันโผล่ขึ้นมามันมืดมากครับ มืดสุดๆไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Port Town ผมขอเรียกมันเกาะกลางแล้วกันนะครับ อ่า ระหว่างไฮด้ากับ Port Town นะครับผม นี่ก็จะเป็นจุดที่สี่ นะครับ ที่เกาะมันจะเกิดขึ้นมา ทีนี้จาก Port Town ก็จะมีอีกเกาะหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือนี่เลย เจ้าเกาะหัวกะโหลกนี่เองนะครับผม มันก็จะมีโอกาสโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าตีองศาเนี่ยมันก็จะคล้ายเกาะเต่าเลยใช่ไหม เพราะว่าระยะห่างเนี่ยมันใช่เลยครับ อุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะเกาะ เกาะลับเกิดใช่ไหม เกิดต่อหน้าต่อตา ไม่ใช่ หลอนครับ ตกใจอยู่ดีเกาะ spawn โอ้ <laughs> เหมือนมันเกมมันโหลดไม่ทันนะครับ <laughs> แหม นี่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร สปอร์ต <laughs> สปอร์ต นี่ถ้ามันโผล่มาระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากครับ อ่ะ โอเค เราไป เกาะไอ้จุดที่ห้าไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ เออ จุดที่ห้าไปแล้วนะครับ ระหว่างไอ้เกาะกลางกับเกาะหัวกะโหลกไปแล้ว เนี่ย รวมๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ คืออย่างที่บอกว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจุดที่เกาะมันจะ spawn เนี่ย มันจะ spawn ในระหว่างที่เหมือนอยู่ตรงกลางของแต่ละเกาะนะครับ ฉะนั้นเราก็แทบจะไม่ต้องหายากเลย อย่างเนี่ยในคลิปเนี้ยผมบอกหกจุดใช่ไหมก็คือเกาะเต่านะครับผม เกาะเต่ากับเกาะเนี่ยหัวกะโหลกอ่ะ เกาะเต่าอันเดียวมันปาไปสามอันแล้วนะครับ เห็นไหม เถื่อนมากครับผม สาม สามอันแล้วนะครับผม หกเกาะใช่ปะ มีอยู่หกจุดด้วยกัน มันต้องแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าห้าจุดก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ผมเองก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ถูกนะครับผม เอาเป็นว่าถ้ามีสักหกคนนะครับ อ่ะ ถ้ามีสักหกคนในการช่วยหาเกาะเนี่ยนะครับผม มันก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่าลองคิดสภาพดูสิ มันแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยต่างประจำตำแหน่งในจุดของตัวเองใช่ไหมครับ แล้วก็ขับหาเกาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเจอก็บอกเพื่อนอีกห้าคนอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็จะง่ายมากครับ ไม่ต้องไปเรียกว่าไงออกแล้วก็ไปเข้าเซิร์ฟอื่นใหม่หาเกาะอะไรแบบนี้ ผมว่าวิธีแบบนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเจอวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็สามารถบอกได้ ตัวผมยังไม่ได้ทำเผ่า วี สี่ เลยนะ เพราะว่ามัวแต่หาวิธี อ่าไปพบเกาะลับอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งจะเจอ และไอ้ตอนที่ผมเจอเนี่ยนะครับ ก็เจอตรงช่วงเนี่ยใกล้ๆนี่เลยนะครับ ระหว่างเกาะเต่ากับเกาะปราสาทเนี่ยแหละครับ <coughs> ตอนที่ผมเจอครั้งแรกอะนะ ซึ่งตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยครับ และตอนที่เข้าไปในเกาะเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้เกาะที่ผมอยู่มันคือเกาะลับ ใช่ แล้วก็ไปนั่งอัดคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้มีการพูดจาอะไรในการเจอเกาะลับในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละตอนนี้ว่าจะลองนั่งทำเผ่า วี สี่ ดู เห็นเขาว่าเผ่ามนุษย์ใช่ไหม ตอนนี้ผมเป็นเผ่ามนุษย์อยู่ เห็นเขาว่าเผ่ามนุษย์มันก็ทำ วี สี่ ได้เหมือนกันนะครับ กากไหมเทพหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แค่อยากจะลองทำ วี สี่ ให้ได้สักตัวดูนะครับ อ๋อ แล้วก่อนจะจบคลิปไปเนี่ยก็คงจะเป็นการบ่นสักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเกมดอที่ตอนนี้นั้น มันแซดซะเหลือเกินนะครับ <laughs> ไม่มีอัปเดตอะไรเลย ทำได้แต่ทำใจอย่างเดียว อ๋อ อีกเรื่องนึงนะครับ อย่าลืมเรื่องของ Full Moon ด้วย เพราะ Full Moon เนี่ยรู้สึกมันจะทำให้หาเกาะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเกาะมันจะโผล่มาเฉพาะตอน Full Moon หรือเปล่า หรือไม่ Full Moon ก็โผล่เหมือนกันนะผมยังไม่รู้นะ แต่ตอนที่ผมเจอเนี่ย ผมไม่เห็นพระจันทร์สักดวงเลยนะครับ เพราะว่าในเกาะมันมืดมืด มืดมากครับ มืดแบบไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน รู้แค่จุดเกิดนะครับผม แค่ประมาณนี้เท่านั้นเอง ส่วนวิธีทำเผ่า วี สี่ ก็ไว้เดี๋ยวผมทำสำเร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมาลอง ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง เฮ้ย เกาะนู้นปะวะ ใช่ไหม มันเกาะ มันเกาะอะไรอะ เออ มันก็พอร์ตทาวน์นี่หว่า บางทีก็ลืมๆนะครับ บอกเองก็ลืมเอง แหม เกาะมันค่อนข้างใหญ่นะครับผม ไม่ค่อนข้างละใหญ่มากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าลองแล้วใช้ได้ หาเจอหรือมีอะไรมาแชร์ก็บอกได้นะครับผม แต่อย่างที่บอกส่วนใหญ่มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับผม ตรงกลางระหว่างข้ามเกาะแค่มันจะต้องใหญ่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขับเรือไปถึงตรงนู้นก่อน เพราะไม่มั่นใจว่ามันใช่ Port Town มันก็น่าจะเป็น Port Town แหละมั้ง ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นใช่ไหม อืม ถ้าไม่ใช่ Port Town มันจะเป็นอะไรเล่า มันต้องเป็น Port Town แหละ บางทีก็หลอนๆตัวเองนะ แบบ ความจงความจำอะใช่ครับ Port Town ลืมอะไม่ได้ทำคอนเทนต์ เขาเรียกว่าอะไรอะ Blox Fruits บ่อย มันก็ยังไม่เซียนอะนะครับ ไม่เหมือนเกมดอทำบ่อยจนแบบ ตอนนี้แทบจะรู้ทุกอย่างแล้ว มันก็ไม่อัปเดตสักที เลยต้องหนีมาทำเกมดอแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ดอ Blox Fruits แล้วตอนเนี้ย จบข่าว อ้าวโอเค มันคือ Port Town จริงด้วยครับ ผมหลอนไปเอง เอาเป็นว่าจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บุยบุยบายบาย จุบุจุบุ